หลังจากทำนะครับก็มีอาการแบบบวมช้ำน้อยมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บเท่าไหร่นะครับแต่เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาครั้งแรกเท่านั้นเองครับ
แทบแบบจะยุบบวมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือมีแต่คนแปลกใจนะครับว่าทำไมทำตาสองชั้นไม่บวมเลย นี่ก็แปลกใจเหมือนกันนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่ Someko คลินิกนะครับ ก็คือทำได้ดีมากๆนะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับฟองก็อยู่ที่ Someko คลินิกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ฟองมีนัดทำตาสองชั้นนะครับกับคุณหมอกันที่ Someko คลินิกนะครับก็เห็นรีวิวเยอะมากๆเลยนะครับทั้งช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับแต่ว่าที่ฟองติดตามที่สุดเลยคือช่องทางทาง TikTok นะครับทุกคนฟองเป็นคนที่ตาดุนะครับเวลามองตรงถ้าไม่ยิ้มนะครับคนก็จะคิดว่าเหวี่ยงก็คิดว่าหยิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
คิ้วกับตาของเราเนี่ยมันช่องห่างมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำชั้นให้มันดูสดใสมากขึ้น เคสนี้ความยากก็คือเราต้องทำชั้นตาให้ไม่สูงมาก เพื่อที่จะให้ตาไม่ดูหวานนะครับ แต่ว่าต้องปรับบุคลิกภาพให้ดูสดชื่นขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้น ก็คือเปิดชั้นตาให้ดูสูงมากขึ้นนิดนิดเดียว
ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องมาลองดูซินะครับว่าคุณหมอกันนะครับจะออกแบบตาสองชั้นนะครับได้เข้ากับหน้าของฟองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับยังไงก็ติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคุณหมอกันก็จัดการตาสองชั้นให้ฟองเรียบร้อยแล้วนะครับก็ความรู้สึกแรกนะครับก็คือแบบอุ้ยมันสวยขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชั้นตามันชัดแล้วก็ตาดูไม่ดุนะครับทุกคนหลังจากทำนะครับก็มีอาการแบบบวมช้ำน้อยมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บเท่าไหร่นะครับแต่เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาครั้งแรกเท่านั้นเองครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวฟอนจะมีการอัปเดตเจ็ดวันสิบห้าวันสามสิบวันนะครับก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็ทำตานะครับเป็นวันที่สองนะครับแผลสะอาดดีมากครับทุกคนแบบเออแบบสวยมากเลยนะครับก็เช็ดทำความสะอาดแผลนะครับ
ก็วันที่ห้าแล้วนะครับ ก็เออแทบแบบจะยุบบวมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือมีแต่คนแปลกใจนะครับว่าทำไมทำตาสองชั้นไม่บวมเลย นี่ก็แปลกใจเหมือนกันนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่ Someko คลินิกนะครับ ก็คือทำได้ดีมากๆนะทุกคนทำความสะอาดแผลเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทาตัวครีมลดบวมตัวนี้นะครับ เซอร์จี้เหมือนกันนะครับทุกคนแค่นี้เองครับขั้นตอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทานเซอร์จี้สองเม็ดนะคะ เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะอ่าตัวนี้นะครับที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้ทานสองเม็ดนะครับ เช้าสองเย็นสองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าจะตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าปกติการที่ทำศัลยกรรมตานะครับ ไม่น่าจะยุบบวมไวได้ขนาดนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการดูแลแผล
สวัสดีครับ วันนี้นะฟองทำตาที่ Someko คลินิกนะครับทุกคนครบนะทั้งหมด สิบห้า วันแล้วนะครับ ก็ผลที่ได้ก็ตามนี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยนะว่าตั้งแต่ทำตาสองชั้นมานะครับ รู้สึกว่ากล้ามองกล้องมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขนะ แล้วเวลาปิดแมสนะครับดูไม่ดุแล้วครับทุกคน เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยฟองมีปัญหาเรื่องตาดุเนาะแล้วพอฟองได้มาทำที่ Someko คลินิกนะครับเทคนิคดีมากๆเลยนะครับก็คือเย็บแผลนะ เจ็บบวมช้ำน้อยมากๆเลยนะครับก็คือ หนึ่งถึงสี่ วันแรกนะครับฟองนอนอยู่บ้านเฉยๆพอหลังจากนั้นฟองออกจากบ้านคนคิดว่าฟองไม่ได้ทำตาสองชั้น เพราะว่ามันยุบบวมแล้ว แล้วมันก็คือสวยเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ
นะครับสามสิบวันแล้วผมใช้ชีวิตได้แบบปกติแล้วคือมั่นใจมากๆนะครับจากปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปมั่นใจสักเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เวลาปิดมงปิดแมสอะไรเงี้ยครับแฟนคงแฟนคลับทักก็ดูไม่ดุนะครับทุกคนต้องยอมรับว่าคลินิกของ Someko นะคะดีจริงๆนะครับ